เดี๋ยวความจะอันใส่นั่น
เนี่ยที่เรียนเนี่ย
เออ
เนี่ยเดี๋ยวมันแปลงแล้วกัน
แบ่งอยู่เดี๋ยวก่อนเอามาอยู่บ้านดีๆกันพริกลาบกับเจนเย็นนะครับเนอะนี่พริกลาบ
จะปลูกเลยจะแปลงได้
ซื้อกัด
ปลูกพริกขายแล้วนี่
บอกพร้อมจ้าแล้วมันไปนี่ไปทางกระพาย
พริกไงพริกไฟไงพริกไฟก็
เออ
มันสองอันน่ะลูกแม่แจ้งนั่นแหละ
แจ้ง แจ้ง
โอ้เพ่หลังไง เฮ้ค่ะ
เออมันต้อง
บ้านเก่าเฮ้ยอย่ากันบนขึ้นลงอยากแล้วห้องน้ำก็บ่มีเอ้ยเสีย
เออ
พริกจะทำหุ่น
ไปลงอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับมาบ้านอย่างวันแล้วนะครับ
จ้างเขานี่ก็จ้างเขาแปลง
เนอะ วันนี้ซื้อ
ปีนะ
พวกหลอดไฟอย่างเข้าบ้านนะครับ โอกาสดีซื้อขี้หมูมันหลับที่แรกว่าจะซื้อขี้งัวมาคนมดเนี่ยก่อน นี่หัวหน้าคมสันนะครับเนอะนี่นะหัวหน้าติดต่อได้ครับน้ำผึ้งธรรมชาติเนาะ
แน่นอน
เออมีแน่นอนนะครับเดือน 5นี่กันใกล้แล้วเนาะ
เดือนไม่ได้
เดือนห้าเนี่ยก็
ย่อมเข้าเดี๋ยว
อัน พึ่ง
<laughs> ช่วงเมษานี่กัน
พึ่งเนี่ย
เออมีนา
เดือนห้าจะเข้าแล้วเดือนห้าเมียงไง
เดือนห้าเนี่ยผมน้ำพึ่งเดือนห้า
ห้าเมืองเนาะเออเพิ่งเดือนห้าเมือง
พึ่งเดือนห้าดีนะ
แต่มันไปมี
เดี๋ยว เกี่ยมเนาะ
ถ้าห้าไทยอยู่ หลังไม่สายห้าไทย
อ๋อห้าไทยนี่เลิก อ๋อครับเดี๋ยวถ้ามีจะได้ออเดอร์นะครับน้ำผึ้ง
เออ
จากธรรมชาติ
เมือง ถ้าเขาง่ายเรื่องเขาง่ายห้ามพึ่งไปเนี่ยละ
วันนี้ลาบหมู วันนี้จะลาบแบบ ต้มเครื่องในนะครับต้มไส้พวกหนังมัน
นี่แม่จะได้กิน
เออ
ได้กิน
นี่เขาจะ
ไม่ค่อย
เออก็บอกเจอแล้วมันเจอไป
ซอยใส่ลาบ
นี่ขอเริ่มเจออยู่ไว้ผมเด้อเออ
ส่วนตับนี่ก็ต้มด้วยนะครับตับดิบมันไหวเนาะ
ไปเนี่ย มาหันไม่ขี้ห่อ
เดือดก้อน โอ้ทีมงานดังโดยหลวงนี่นักอยู่แล้วครับมูเซเบตตลอดเนาะไอ้แสนเขาเดี๋ยวปาไปคุณจักครับ ทำมาโดยหลวงเต็มตัวกัน
ให้ออกกำลังแข่งกำลังขามาเลย สอบแข่งจน
<laughs> สอบเป็นจอนะโอ้มีกิจกรรมนักขนาดนี่ FC กดติดตามแล้วนะครับฟังยกเลิกกันนะครับเออคลิปนี้ช่วงนี้มีน้อยทำมาได้หลวงเต็มตัวนี่จะจัดนักๆเลยนะครับเพราะว่าหากินนะครับ
ใส่เบ็ดยัน
เนาะชีวิต
น้ำบง พอเสร็จไล่มันขวน
เครื่องในเรียบร้อยแล้วนะครับ
มันได้แล้วเนาะ
ป้าต้องไปฟังเที่ยวเดียว
เปลี่ยนดิความ
จ้ะ
รอคนเยอะ
รอดีนะ น้ำพริกลาบที่เขาเตรียมมาแล้วนะครับเขาก็เพิ่มเติมเข้าไป นี่เกลือนะครับเกลือกับกะเอาเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวนี้อะไรที่
เกลือ หอมขาว โอ้ยไม่ใช่ไหมนี่เครื่องนี่มีเครื่องเทศแล้ว
จะหอมป้อมมันหอมดิเดี๋ยวหอมป้อม
แล้วผมได้คั่วมันสาบกัน
เดี๋ยวหอมป้อมจะอันใส่นั่น
เนี่ยที่เรียนเนี่ย
เออ
เนี่ยเดี๋ยวมันแปลงแล้วกัน
แบ่งอยู่เดี๋ยวก่อนเอามาอยู่บ้านดีๆกันพริกลาบกับเจนเย็นนะครับเนอะนี่พริกลาบ
จะปลูกเลยจะแปลงได้
ซื้อกัด
ปลูกพริกขายแล้วนี่
<laughs> เออได้กัน กะว่าจีนกิโล
ต้องครบวงจรเนี่ย ปลูกพริกเขามาขายพริกแห้ง ขาดทุนแล้วฮะ
ฮะ
มันหนัก
นะครับมันจะได้หอมหน่อย
หน้าอบตทำน้อย
แม่นครับตำน้อยเดียว
หมอเมียจะไปแต่ห้าง
นะครับใส่เกลือลงไปน้อยให้มันเหนียว
มันไม่ใส่มันจะได้เขาทำมันกินเหล้ามันใส่สวกนะเฮ้ย
ได้ละสัน
แต่หัวอันเด็กอย่างเดียว
อันนัก140มาอัน
นักขนาด
มัน
วันนี้ก็วันหวยออก <laughs> ซื้อเลขซื้อหวยได้กับกระดาษ ซื้อเสือซื้อสัตว์นี่ครับได้ตึงหนังตึงนอนครับ
ซื้อบกด้วย
<laughs> ขบกเองตอนนี้เครื่องในซอยแล้วครับ เดี๋ยวคนหลับเลยเนาะ
83975
อ้าวใส่เลือดไปก่อนนะครับใส่เลือดตัวเนอร์
นะครับเจ๊อันมา เจ้าห้องไปซื้อห้อง
จะได้เนาะมีเพี้ยหมู <laughs> แต่เพี้ยนี่แตกตึงเลย หลับครับ เดี๋ยวต้องใส่ ผงนัวนะครับเนาะ เลือดจะให้ดีต้องกั้นกับจะไข่ให้น้อยมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นอย่างครับ เกลือฝั่งใส่เตือนนะครับพอใส่ถึงน้ำพริกถึง ในลาบไปละ ครับ
โดนไฟกัน
เดี๋ยวรอผงนัวกั
หวานมาก
นักล้ำนักไหม นี่วันหวยออก
แม่มด เอา
นี่ครับ ตัววิซ่าก็เล่าเหรอ
โอ้ดีจ้า ถ้าให้รถของมันล่ะ
เล็กไหนเล็กสิเล็ก
ห่วยที่มันจะทำผ้าไง
โทษกัน ผมมาช่วยกินลาบเหรอ
ผมบอกเขาได้เหรอ
ไอ้ที่รอนั่นนะ
เขาบอกสออบตสอช่วยกันกินลาบ
ผมบอกประธานเราประธานฮะ บอกพร้อมจ้าแล้วผมไปอยู่ทางสภาย
พริกไงพริกไฟไงพริกไฟ
แจ้ง
มันสองอันน่ะลูกแม่แจ้งนั่นแหละ
โอ้เก่งหลังไง เฮ้ค่ะ
มัน
บ้านเก่าเฮ้ยจันบนขึ้นลงอยากแล้วห้องน้ำก็บ่มีเอ้ยเสียหัวแต่แบบ
บ้านใหม่มัน กินแหนงมันน่าเท่ามาแล้วมันยาก บ้านสองจันนะ
จะยังแต่ก่อน
โอ้ผมเห็นเลยครับ ก็กินมันหนักที่ท่าจะประเภท หมดเลยครับ
เหรอ
มันกระปุก
อยู่ในนั้นนี่
บอกมาแล้วเดี๋ยวจะให้เขามาเคลียร์ดินนี่ปั๊บดินหลังบ้านตัวเอง
ไม่มาค้นหลับต้องการมึงค้นหลับหรอ
รถไถไหมรถไถว่างเนาะ
มาเลย
ยังเนี่ย
ปั๊บดินเนี่ย
สองข้อนี่เนี่ย
อ่ะพักลงมา
ห้องไผ่
พักมาเครื่องไหนใส่มาใส่ละ
ผมได้เปิดแก๊สไปมาไหมเนาะ
อ่ะ
หอมผักชี ผักไผ่
เจ้าคิดว่าอย่างนั้นนะ
คือเรียกว่าจะอัน คือศาลามา คือคมสันมาติดไฟ แต่ว่าช่างเปิ้นเหมาไว้แล้ว
เปลี่ยนไฟ
เออ อันนั้นกะ
แต่ว่าแม่นี่แล้วนะ
เดี๋ยว
โอ้ นี่เน้นเครื่องใน เออ
คนละครึ่งใช้ได้แล้วน่ะเนาะ แม่ใช้ได้แล้ว
น่ะ เดี๋ยวโมโหรหัสอ่ะ เปลี่ยน
เออ แม่ต้องถามมาเร็ว
เอายืนยันน่ะ
เออ ต้องใส่รหัสก่อนยืนยัน แม่ต้องถามมาเร็ว
อ้าว มาพร้อมเสิร์ฟครับ
แม่ต้องถาม
มันใจ้ว่ารหัสเก่านะ
ก็รหัสเก่านี่ค่ะ ของแม่จัง
ไปซะ กลางเกิน พร้อมเสิร์ฟ
มาจานน่ะ
เออ เนี่ยแหละ เอาเดี๋ยวยกไปหมดเลย นี่ เออ น่ะ <laughs> มันเอาอันหนึ่ง ครับผม 1 ถึง 4 จะหนาว โอ้ แม่มันจะใส่ปูก็ เออ
เนี่ยมันอะไรก็ยังไง
เนี่ย กลางเดือนเนี่ย
เอาลอย
เออ มา เดี๋ยวมันต้องมีไอ้บึก <laughs> อยากเจื่อยหน่อยเนาะ อันเปิง <laughs> มันสักแก้วหมอกกี่คนล้ำเลยกะ บรรยากาศนะครับ เออ มาเลยครับ เนอะ กินข้าวด้วยกัน <laughs> ขาดอย่างไม่ยากอ่ะ
อีกไหนนี่อีก
ลาบจิ้น ลาบหมู
บอกมาเลย มาเลยเหรอ ฮะ บอกอีกเลยมาเลยเหรอ ครับ กินนะ
แล้วเลย
ไม่เห็นมาแล้วก็หา
ที่สามเนี่ย
อ๋อ ทำพริกหอมเนาะ
แต่เนาะ ไอ้วันจางหัวเขาเฮ็ด กับแม่อีกละ ขาดอย่างมันจางเนาะ
ของผมหน้าสลามกินมักเราได้หรอ ลาบเจอ
เราเริ่มมักเลย
เฮ้ย เรากินแก้วกับแก้วแล้วไปเนาะ
เรื่องที่เหลือของสลามนี่นะ ฮะ
นี่กะ ถามมัน
ต้องถามคุณมันก่อนนะ ไป
เอาให้หน่อยกะ
หน่อยกะ
อุ้ย
ตับ
เนี่ยสลามนี่ก็ว่า เรา
นี่ยำซึกเป็นโคมมานะ
ยังไงเดี๋ยววัดไอ้น่ะ ไอ้เดี๋ยวสายนั่นมาใส่ สายไฟ ไฟดุ่มอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวครับ มา จับพอดี
เรียบร้อยละ
ฮะ
คั่วผักเก็มเนี่ยมันสดติ ว่ามันสั่นขึ้นเก็บลาบคนเดียวอีก
เป็นห้องมา
คั่ว
มา
เมียงว่าไปกำอีนี่เกี่ยวมาหลับจี้แล้วนะ
เนี่ยมาครับวันหน้าทีมงานตั้งดอยหลวง
นั่น
มาเปิดตัวนะตีห้าคนละ
มาเลย เดี๋ยว นัดยันได้ก่อนไปสอบมันจอนออกกำลังขา
เดี๋ยว บอกมันจอนเนาะ ได้มาได้นะ
เปิดไปใส่วันนี้แล้วเนี่ย
ใจมันอื่นอ่ะ
อ๋อได้กะ
คนที่เยอะทั้งเพศนะครับผมจะใจแมงจอนหรือแมงจีช้อนนะครับใส่
ง่ายนะทิ้งต้องใจตัวเองนะ อันได้นะ
จะเอาที่ไหนวะ
ลวกมากระเทศหรอวะ
เร็วนี่ เอาสำเนียกอ่ะ
ใกล้อยู่เนาะ นะครับเดี๋ยวคนลุยกันนะครับ
ต้องไปตัวไอ้แสง ไอ้แสงมึงทำต้องไปเป็นมุงไปเหี่ยววันไอ้ยันไทยทำนี่หรอ
ก่อนจะเข้าดอยหลวงวางแผนนั่นละไปฆ่าเจือกัน
ถ้าคลิปนี่ยังมีใครรักเสีย
มีทีมงาน แน่นอนครับปักเบ็ด
จะออกเริ่มจะไปใส่
ผมอันผ่าพื้นดินเนอะ
ออกกำลังก่อนสอบมันกัน
เดี๋ยวมาดอยหลวงน่าจะมี
ฮะเดี๋ยวนี้มันโอ้ออกบ่
ตีคุดแมงมันนี่อยู่งานเนาะเซียนคุดเซียนแมงมันเนาะ
ต้องถามนกเล็ก
เอ้ยพอ
โอ้โหไปใกล้เล็กก้านนะไม่โคคุดเลยก็ได้บุ๊กเกลือ
วันนี้มัน
นี่
น่าเจ้าอย่างกิน
โทรมาปกติแล้วที่ลื้อบนนี่ยันมาลื้ออะไรนี่
มันใหม่อยู่คนเดียวกับติดเบ็ดเกิดอีมุนแล้ว ผมรับรองเลย
นะ มัน เดี๋ยว เขาไปชี้มันจะเป็นปัญหาเพราะว่าคนทำสีทำหนังหมดแล้วเนี่ย
มัน
เนาะเนาะ
ถ้าเป็นประตูห้องที่เขาใจเปิดมัน
วันนี้ก็
แม่มันเปิดมัน
มูหลับนี่กำเปลืองไปแล้วเนาะอ่ะแฟนกับแฟนกินแน่ใส่ไอ้บึกหลายๆกัน
เอาแล้ว
เออ
จบได้
เจ้าได้เจ้าอยู่เนาะ นี่หลับเป็นตอน ครับเราคอยติดตามนะครับคนที่ยังกดติดตามอยู่ฟังเลิกกดติดตามเลยนะครับเนอะเดี๋ยววันหน้า
เอา 28
มันลุยกันที่ดอยหลวงนี่กิจกรรมนักเหมือนกันนะครับ
33 เมตร
ใช้มันออกแล้วกันใส่ไง
ฮะ
ตึ้งสามช่องไหนเบียร์
ใช้มันออกแล้วกัน
ครับ
ยุ่ง
เอา 35 เลยเหรอ
มีลูกมีเมียหน่อยใส่
ฮะ
ฮะ
35เลยเหรอ
ตามใจแล้วแต่
ครับ
มันเพียน้อยมันต้องเพี
มัน
คงประมาณ
ยสอดเข้าไป
น่าจะกลางเดือนนี้นะครับน่าจะเข้าลูกเข้าร้อย
เดี๋ยว
จับกุ้งกันเนี่ยเนาะ
ดอยหลวงนะครับเนาะ
ได้อยู่
อีมาสองของอีมา
อิ่มปะ
เล็กมาแล้วเดียว
โอ
โอ้
้
ฮะ
เอาไปอ่วงมัน
เอารถไปเตียวคันบ้านเนี่ย
อยู่ไหนบอกโง่
โอเคครับ
ไอ้ล้วนนะไอ้ล้วนมันน่ะโอล้วนมันน่ะ
เดี๋ยววันศุกร์นี้น่า
โคร้อนนะ
เที่ยงกาพระผี
จะไปใส่กับฟันกับเซียนเวทเขาสักหลอบนะครับ
เออ
กาเจ้าตี้เราควน ส้ม3 กิโล
ช่วงนั้นมันคงจะ
มันเรื่องอะไรนี่
บ่ค่อยมีเวลานะครับเราต้องเก็บของอย่างที่โรงพักหลายอย่างนะครับเสื้อผ้าตู้อย่าง
โม่มันเอาข้ามให้อย่าตัวคันให้อย่า ห้องไอ้หนุ่ยก่ะเป็นยังไอ้หนุ่ยอ่ะ
โอเคนะครับ
อ๋อลายสะพานอ่ะ
เดี๋ยวคอยติดตามนะครับรุ่นกันเนอะครับถ้ามาอยู่ดอยหลวงตั้งแต่นะครับ
มีผีอยู่อะฮั่น
เนี่ยมีพอวัดโอล้วน
ว่าจะไปทางใดห้องนะครับโอเคครับ
วันนี้สัมภาษณ์กับตุ๊กยังว่าตะโมสั่ง
จะได้ ฝากกันนะครับคนที่ยังกดติดตามอยู่ฟังกด
เหล็กพอ อันมีมาซื้ออย่างเราซื้อเหล็กไมโคร
ยกเลิกเลยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิป
เจ้า
เหล็กจะออก
ม่วนๆนะครับ
แม่
รถทิ้งเนี่ยเดี๋ยวถามไอ้ถามไอ้
ที่ดอยหลวงมาฮื้อพอนะครับเนอะคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เล็กว่านะ เหล็กจะออกรถทิ้งเนี่ยป่ะไอ้นี่